Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Crystal of Atlan นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวAction MMORPG นะเปิดเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC นะครับแล้วก็ฝั่งมือถือ mobile Android นะท่านผู้ชมนะเกมนี้ก็จะมามันเป็นแนวเหมือนคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Genshin Impact ผสมกับเจ้าตัวเกมมอนฮันนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับเกมนี้นะฮะ ก็ลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเขาเปิดทดสอบถึงวันที่ 5 มีนาคมนะครับแบบสิทธิ์แบบจำกัดนะเพราะฉะนั้น ใครที่โหลดมาก็นั่นได้เลยนะไม่จำเป็นต้องใช้ VPN ในการ เล่นนะท่านผู้ชมนะแต่มันจะ ping นิดหน่อยนะครับถ้าอยากให้มันแบบไม่ ping เยอะก็ต่อ VPN เอานะครับท่านผู้ชมมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับไป let's go นี่เราจะมาสร้างตัวละครก่อนผมสร้างมาแล้วตัวนึงเป็นสายปืนนะนี่เราดูให้ดูก่อนนะครับมันมีหลายอาชีพนะนี่เห็นไหม หลายตัวนะครับ นี่อันนี้เป็นนักดาบนะท่านผู้ชมเด้ หล่อที่เลยท่อเลยแล้วก็ปืนที่ผมเล่นนะครับตัวผู้หญิงตัวนี้ แล้วก็ นักเวทนะท่านผู้ชมนะ นี่อันนี้น่าจะเป็นเวทเนี่ย magic sister แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น โพพิเตอร์เหรอตัวนี้น่าจะเป็นพวกอัญเชิญโจมตีระยะไกลนะท่านผู้ชมนะ อัญเชิญแบบหุ่นเชิดไปต่อสู้มาเราจะมาเล่นนักดาบกันก่อนดีกว่านี่เอาว่ะ Berserker Swordsman ลุยเลยครับ แป๊บนึงผมขอปิดข้อมูลเวลาจริงก่อนแป๊บนึง
Look, that's Lumibella.
ไป อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อข้ามแอนิเมชันอัตโนมัติโอเค
Adventure!
เอ้ยนี่นักดาบเราโคตรเท่คนดูเอาว่ะ เอาจัดเอาจัดนักดาบเราโหหล่อเท่อยู่นะคนดูนะผมบอกเลย นี่ เชโด ไป คุย quest ก่อนครับ ไปจำกัดกำจัดแม่มดเสื่อมสภาพไป let's go อันนี้กด quest แต่ quest จะอยู่มุมบนซ้ายมือนะมันก็จะมีแสงนำทางนะแสงนำทางนี่จะเหมือนมอนฮันนะครับเขาเรียกว่า Navigator Light นะตัวนี้ นำทางเราไปนั่นนะอันนี้เราตั้งชื่อก่อน เย้ Big Coke No 2แล้วกันนะคนดูราชาโปร ยาฮู มาว่ะข้ามเลยครับ ทีนี้ไปตรงไหนต่อ สวย
The guild should have given you some gear for the mission.
ด่านแรกครับ
Remember to equip it before battle.
ชานเมืองไป let's go O A N D up we know we night O B R D ไปปิ้วปิ้วปิ้ว ตับเลยครับนี่โอ้นักดาบเราตีแรงอยู่นะคนดูถึกซะด้วยมี skill ไว้ใช้นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมรูปแบบการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับมี skill ไว้ใช้เหมือนเล่น ROV นะท่านผู้ชมนะเหมือนเล่น Genshin Impact แหละ ย่อ มีระบบเก็บเลเวลด้วยนะเกมนี้ ping ค่อนข้างเยอะหน่อย300กว่านะ <laughs> ไม่ ping เยอะจังวะไม่เปิดเซิร์ฟสิงคโปร์วะเนี่ย แต่ก็ถือว่าเล่นได้นะครับไม่ได้หน่วงอะไรนะเพราะมันไม่ได้เล่นออนไลน์นะตอนนี้นะครับตอนนี้ยังเป็นแบบ tutorial ฝึกสอนอยู่เริ่มเล่นออนไลน์มันก็จะมีอาการนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็เปิด store ไทยนะท่านผู้ชมนะ แต่ตอนนี้เขาเปิดทดสอบใน store ไทยอยู่ถึงวันที่5นะครับ วันที่5มีนา ไปอันนี้มุมไหนวะทำอะไรเนี่ยปึ๊บ ไป dungeon ต่อไป ไปเจอกับบอสไป ได้มันนอนไข่ไขว่ห้างหัวหน้าโตกาลีฟ ก็บินยักษ์อย่างนั้นเหรอ สวยนี่ เอาดิ โตกาเลฟโตกาเลฟ ระเบิดครับ ย่อย่อ โอ้โอ้โอ้แรงโอ้แรงอุ้ยแรง เสริมพลังกันครับคนดูแต่ตัวนี้มันมีความแบบเลือดเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะทนได้ หยอนี่นะอันนี้ผมปรับภาพสุดแล้วนะท่านผู้ชม เปิดตี นี่เด้อ โอ้โคตรโหด จอสั่นสัดเสีย เอา เรื่องจัด
Completing battles and missions gets you stronger gear.
เปลี่ยนอุปกรณ์ ใหม่กันครับได้
Don't forget to swap it out.
โอ้ได้ นี่สามารถสวมใส่อุปกรณ์ได้นะครับเพื่อเพิ่ม damage แล้วก็ stat ให้กับตัวนะครับ
How about Rhine City's latest magic conductor?
กดใส่ไม่ค่อย ติด ไปมุ่ง หน้าสู่หมู่บ้าน
You know, I've been stuck with this gear for a while.
อันไหนนะท้าทายต่อเหรอ อ๋อมันจะเป็นแบบ ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะภารกิจนะครับเพราะฉะนั้นเราเล่นไปเรื่อยๆได้ มาดิ สวย โอ้โหนี่นักดาบฟันแรงนะถ้าเป็นแบบปืนมันจะฟันเบาหน่อยแต่ว่ามันรัวนะครับ นี่เอาสิ สวยสับครับ มา ย่อ skill กันครับสวย มาสิ นี่แน่ สับครับอยู่ไกลๆอย่างนี้แหละ ตัวชอบเลยคนดูฟันกลางอากาศได้นะเกมนี้ เย้ โหได้เงินมา 4,000 กับ EXP นะครับ เย้ นี่สุดการผจญภัยนี่เรียบร้อย
The guild should have given you some gear for the mission.
มาเลย จับแม่มดเสื่อมสภาพคืออะไรฮึ
Remember to equip it before battle.
The guild should have given you some gear for the mission.
อุปกรณ์ใส่อุปกรณ์ก่อนนะฮะ
Remember to equip it before battle.
ใส่ไปหมดแล้วนี่
As your adventure level, let's start from the basics.
skill โอเคนี่อัปเกรด skill นะครับ โอ้มีระบบอัปเกรด skill ด้วยแล้วก็เอา skill ใส่ช่องอะไรพวกนี้ได้นะท่านผู้ชม
Put those skills to good use, 'cause practice makes perfect.
นะ ไป quest ต่อไปครับ ย่อย่อ ไปฝั่งนี้นะฮะ โอเคอันนี้เป็น quest นะครับ เราเดินตาม quest เอานะท่านผู้ชมนะ
It's important to choose your own path on your adventure.
เกม แต่จริงๆมันก็ สามารถที่จะเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับ
Think carefully about which path suits you best.
นี่คลิกดูเพื่อเปลี่ยนคลาสนี่ไงอ๋อมีระบบคลาสให้เลือกด้วยนะเลเวล15นะครับอันนี้ Magic Blade เหรอ อ๋อโหโคตรเท่ เลเวล15นะเปลี่ยนคลาส เปลี่ยนอาชีพนะ โอ้โห ดาบเวทนี่เหรออันนี้ Berserker เฮ้ยผมว่า Berserker แม่งน่าจะนัวกว่านะผมเอา Berserker ดีกว่า โคตรคลั่งอ่ะ
During a fight, supplies are just as important as gear.
ชุบนี่เอายาใส่นะครับ potion ติด ตั้งยาลงไปก่อน
Don't forget to equip some potions, adventurer!
เย้ ไปฝั่งนู้นนะครับ40กว่าเมตร ย่อ จู้ ไป เรียบร้อยครับใส่ดาบก่อนนะฮะ ทำอะไรต่อ อ๋อกราฟิกนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดนี่นี่เราปรับได้นะครับคนดู ผมเปิด FPS สูงสุดแล้วแหละ ไปต่อไป quest ต่อไปฮะ ลุย ไปด่านเมืองนะครับรอบนี้ได้เวลาเราท้าทายหรือว่าผ่านด่านเนี่ยมันจะได้ในส่วนของอาวุธมานะ มา
Enemies are coming from the mine!
อันนี้เราต้องป้องกันนะ ครับป้องกันจุด
Hold them off!
เอาซิเอาซิ อย่านี่รอ
Enemies at the gate! Can you hold out a bit longer?
มาดิ นี่สวย ลงเบสครับโอ้โหยืนฟันโคตรเนียนไม่เซียนได้ไง
More monsters from the cave!
ย่อย่อ
Don't let them damage the device!
เอาว่ามันมาอีกแล้วมุมนั้น หย่อนี่นะ สวย
They're coming from both directions!
สับก่อนครับคนดู
Almost there! Hang on!
แองงอน มาดิมาดิ สวยครับ เฮ้ย มาดิ สับเลยสับรัวๆสวย เรียบร้อยฮะ โอเค เอาว่าเอาว่า นี่จั่ว โคตรโลกโคตรเท่คนดูตัวนี้เรา ไปด่านต่อไปครับ อุ้ย ไป ยูฮู มาเลยครับนี่ได้สู้กับบอสยักษ์แล้วนะคุณดูนะ มาสิ อุ้ยเกือบหลบไม่ทันคนดูล็อกก่อน ล็อกเป้าครับ สวยเสริมพลังก่อนอันตีย่อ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 เอาดิ ฝันติดครับติดเกาะหวดครับสวย นี่ยืนแรกอะยืนแรกเรายืนแรกได้คนดูถ้าเราเป็นสายนี้ โอ้โห บูทพลังครับสวย บูทพลังข้างกดยาครับเติมยา มันมีระบบเติมยาออโต้นี่ว่าคนดูสับรัวๆเลยครับสับรัวๆเลยครับ อย่า โอ้ดอก500ว่ะโคตรแรงเมื่อกี้ skill อ่ะนี่ สวย สับรัวๆครับสับบนกลางอากาศ เฮ้ยนี่นะ ulti เลยย่อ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  โอ้โห เอาเรื่องจ่าโอ้ยใส่กอของดีคนดู ดูดิ เกาะม่วงซะด้วย เอาว่ะมาของเริ่มโหดแล้วคนดู เอาดิจ้ะ คริสตัลบอร์ด จ้ะ นี่ ไหนไปตรงไหนต่อที่นี่ สวยครับ เวสมันบอกให้เราท้าทายต่อว่ะ ไปลุยต่อก็ลุยต่อครับ ลุยต่อไม่รอแล้วนะ Very nice เฮ้ย นี่เราต้องผ่านตรงนี้ไปนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมันมีทางลัดอยู่ หลบมันก่อน Very good boy ไปครับ อันนี้เราต้องผ่านด่านไปนะท่านผู้ชมนะ ห้ามถูกค้นพบนะครับ3ครั้ง แต่พวกหุ่นยนต์เนี่ยห้ามให้หุ่นยนต์เจอเรา3ครั้ง เฮ้ยหลบได้เว้ยชิวๆแล้วกู โอ้ย หมุนตัวครับ เย้ผ่านด่านแล้วเว้ย โอเครู้เรื่องไป ออกจากดันเจียนฮะ วู้ฮู้อย่างเทอย่างตรึงอย่างคนดูเอาเรื่องจัด เย้ นี่ด่านต่อไปนะครับโบราณสถานก็ประมาณนี้แล้วกันฮะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเกมCrystal of Atlan นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปสำหรับคนที่กำลังหาเกมมาเล่นกันอยู่นะครับก็เขาเปิดทดสอบในส่วนของมือถือนะครับที่เป็น Android นะเป็น Store ไทยภาษาไทยด้วยแล้วก็คอมพิวเตอร์ PC นะท่านผู้ชมนะไม่มี iOS นะตอนนี้ iOS ยังไม่มานะครับแล้วก็เปิดทดสอบถึงวันที่ 5 มีนาคม 2025 นี้นะครับสำหรับใครที่กำลังหาเกมเล่นอยู่แนะนำเลยตอนนี้รีบไปเล่นซะนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า